ลินก็ต้องเป็นอีกท่านหนึ่งครับที่เดินทางบ้านอยู่แถวๆมินตลาดมินบุรีนะครับแล้วก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ครอบครัวอบอุ่นน่ารักนะครับแล้วก็สนับสนุนดูแลซึ่งกันและกัน
ใช่ อืม
แล้วก็ตัดสินใจในการที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเพื่อคนรอบข้างด้วย เพราะว่าไปฟังเสียงความรู้สึกของพี่ลินที่เปลี่ยนแปลง
ใช่ นี่นี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของความน่ารักของครอบครัวนะครับที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมรอบๆข้างไม่ใช่แค่ความสวยงามอย่างเดียวครับ
ครับ ครับ ครับไปติดตามรับชมครับ
เชิญครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นคนไข้อีกท่านหนึ่งที่ได้มาทำการรักษาโดยการร้อยไหมแบบ 10 ปี แต่เรื่องราวของการร้อยไหม 10 ปีทำให้อะไรที่สะดุดและเตือนได้เลยว่าอุ๊ย ฉันต้องมาที่นี่ อยากให้เล่าพอสังเขปที่เล่าให้ฟังว่านั่งดูนั่งดูเป็นปีพอนั่งดูเสร็จปุ๊บ เพื่อความแน่ใจมั่นใจชวนคุณพ่อบ้านดูด้วยอ่าเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับพี่ลิน
ก็
ขอ
ตอนแรกก็นั่งดูคนเดียวก่อนแล้วก็ตอน
ขอดูรูปก่อนได้ไหม
นี่
หลังๆก็ชวนคุณพ่อบ้านนั่งดู
อ๋อ มีเสียงพลายกระซิบบอกว่าขอดูรูป
อ่า
พี่ลินชะแง่งหน้ามาหน่อยซิให้เห็นรูปนี่ ดูสิ ดูสิ เห็นไหมครับอื้อหือสุดยอด หน้าหน้าพี่ลินน่ะเปลี่ยนเยอะพี่ลินเอาหน้ามาให้ดูเลยนี่ เห็นไหม
เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
เยอะนะ ไม่ต้องเยอะนะ เยอะเลยนะ
แกยังไม่เห็นนะแกเห็นนะอ่ะอ่ะแกเห็นนิดนึง
แล้วปัจจุบันแกเห็นแล้วว่าหน้าแกเปลี่ยนขนาดนี้
อืม
นะครับ อะไรที่ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ต้องเรียนตามตัวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภาพด้านข้างอีกนิดนึงพี่หมอมาศลืม
ไม่ อันนี้เดี๋ยวก่อนดิ
นี่นี่นี่
อันนี้เป็นหญิงใหญ่
เอออันนี้หญิงเล็ก
อันนี้เป็นพจมาน
อ๋อ นี่เป็นพจมานพูดปิดพี่ก็น่าดูเป็นแบบเห็นไหมพี่แล้ววันนี้ไม่เอาฉลอมมาเหรอครับ
อ่าอันนี้
เพราะว่าอ๋อลืมไปตอนแรกมีฉลอมอยู่ใต้คาง ตอนนี้ฉลอมใต้คางหายแล้วมี curve คางชัดเลย
คล้ายๆแบบว่า คือความคิดเราก็อยากทำเพื่อคนใกล้ตัว แล้วอย่างคล้ายๆลูกเต้าก็โตหมดแล้วอะไรเงี้ย
เออ ใช่ คือ success ในชีวิตแล้ว
ก็มานั่งดู
โอเคสมบูรณ์แบบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็ทีนี้แบบว่าไงอะบางทีเราออกงานกับเขาบ้างอะไรบ้างเราอายุเยอะกว่าเขา
อืม ครับ
เขาอายุน้อยกว่าเราหน้าที่การงาน
อายุเยอะนี่ขอโทษนะอายุประมาณกี่ปีอะฮะ
อันนี้พูดแต่คุณหมอนะคะ
อ่า
ยังไม่ได้ห้าสิบหก
อ่า
อืม
เขานั่นสี่สิบกว่า
โอ
อื้ ม
แต่ด้วยหัวใจที่ดูแลกันมา
ห่างห่างกัน ห่างกันสิบปี
มีลูกกี่คนนะพี่
สามค่ะ
สามคน
อืม
ค่ะ
พี่ลินดูรายการมาแล้วบทสรุปที่ว่าให้คุณพ่อบ้านมาดูด้วยเพราะเหตุผลอะไร
ค่ะ ก็อยากให้เขาดูว่า เออ ถ้าทำแล้วมันออกมาเป็นอย่างไร
เออ
คือส่วนมากผู้ชายจะไม่ค่อยเชื่อ
ครับ
เพราะว่าเขาเคยเห็นลูกน้องที่ทำมาทำมาแล้วก็มีปัญหาต้องไปแก้ไขต้องอะไร
อ่า
เขาก็กลัวตรงนี้ไง
เออ
ทีนี้เขาบอกว่า เออ เขาก็มานั่งดูเลยนะ เออ คนนี้ทำออกมาก็ขี้เหร่แล้วสวยเนาะอะไรเงี้ย
เออ
ทีนี้เขาก็เอาไอ้โทรศัพท์เขามาเปิดให้ดู
ครับ
ก็พวกสาวเกาหลีอะไรที่ทำมาโอ้แต่ละคนสวยมากๆเลย
เออ เออ
เขาบอกนะถ้าคุณอยากทำก็ทำ
อืม อืม
ผมก็อนุญาตเขาก็ให้ทำ
อืมเขาน่ารักมากเลยนะ
อ่าเขาก็เขาก็ให้ทำแล้วนี่ก็คล้ายๆแบบว่า อะไรทุกอย่างเรามันลงตัวหมดแล้วนะครอบครัวอะไรเงี้ยนะก็ลงคือเชื่อใจคุณหมอ
อืม ครับ
คุณหมอทำด้วยตัวเอง
ครับ
อ่าตรงนี้ชอบมาก
อือฮึ
แล้วก็ดูแล
อืม
ลูกค้าดีมากน้องๆทุกคนก็ดีมาก
อ่า พนักงานน่ารักด้วย
ใช่น้องๆน่ารักแล้วดี แล้วก็อัธยาศัยดีอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ชอบที่ว่า เออเนาะขนาดเราเป็นอย่างนี้เนาะเขายังประคองซ้ายประคองขวาพาเราลงบันได
อ่า เป็นไรอ่ะ
คล้ายๆแบบว่าเวลาเราเอออย่างตอนที่ร้อยไหมวันแรกนะเออเราเราก็ชอบตรงนี้ด้วย
อ๋อ
อย่างกับเราไปที่อื่นนี่อ้าวคุณเสร็จแล้ว
ครับ กลับบ้านไปซะ
สวัสดีครับ อ่า อย่างเงี้ยจะเป็นอย่างงี้ใช่ไหมทีนี้พอเรามาเจอตรงนี้เนี่ยเออเราก็ชอบด้วย
อ่า อ่า
แล้วก็ยิ่งมาดูคุณคุณเป้กับคุณหมอมาศที่ออกออกรายการนะนะ
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกเราเราก็เชื่อมั่น
กัดกันเหรอ อ๋อไม่ใช่
เชื่อมั่น
อ๋อ
เชื่อมั่นตรงนี้มากเลย
เออเออ
เราเราก็เชื่อมั่นตรงนี้ไงก็เลยบอกว่าตัดสินใจมาวะ
หาว่าเงินไม่ใช่น้อยแต่เสียเงินไปเนี่ยความคุ้มค่าของพี่ลินเนี่ยที่เห็นความเปลี่ยนแปลงขนาดเนี้ยพี่ลินรู้สึกยังไง
ใช่ คุ้มนะ คือคือ อันนี้อันนี้ขอขอพูดแบบตามตรงเลยนะ
อืม
พี่คิดว่าคุ้ม
อืม
สิบปีเนี่ยเราตีสักปีละหมื่นอันนี้พูดจากความเป็นจริงนะอ่าพี่มันก็คือมันมันซื้อชีวิตเราได้ทั้งชีวิตนะ
ครับ อ่าฮะ อืม
อ่า ชอบชอบ
มันซื้อความมั่นใจมากขึ้น
ซื้อความมั่นใจเรามากขึ้น
แล้วก็ซื้อหัวจิตหัวใจให้สดใสมากขึ้น
อ่า
แล้วก็ซื้อความไม่ห่อเหี่ยวให้มากขึ้น
คล้ายๆคนคนที่บ้านเห็นก็เออ คนใกล้ตัวเห็นก็ เออเขาก็ดีกับเราชมเราเขายังบอกเออดีเนาะเปลี่ยนแปลงเขาบอกอืมจมูกเมื่อก่อนเรามันจะแหงนขึ้นอ่าแล้วตอน
เออ กระเดิดเออ
ไปใส่แกนมา
หลังๆอ่า
อืม
แล้วมันทะลุ
ตอนนี้ อ่า ดีขึ้นน่ะ
ทะลุล่อออกแล้วเป็นแผลเป็นใช่ไหมครับ
เขาบอกเออทำแล้วมันก็ธรรมชาติอะไรแบบนี้
เออ
อ่าอัน
เขาเขาก็
เออ
นี้แก้ไขให้ใหม่
ลองจับดูอ่า
เออ
ถามพี่เรื่องจมูกนิดนึงก่อนของพี่ลองเล่าตัวเองว่าจมูกไปทำอะไรมายังไงนะครับ
ทีนี้
อ๋อจมูกก็ไปใส่ไอ้นั่นมา
ใส่แท่งซิลิโคนอยู่เก่า
ค่ะค่ะทีนี้ก็ทะลุแล้วก็ไปถอดออกคล้ายๆ
ทีนี้มันทะลุใช่ไหมครับ
ตรงนี้มันจะเป็นหนอง
อ่า
อ่าเป็นรูบุ๋มหน่อยหนึ่ง
คล้ายๆเราเราทำงานบ้าน
เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนสมัยก่อน
นะ ทำงานบ้านเวลาเราก้มๆเงยเงี้ย
อืม
มันมันก็จะไปแล้ว
อันนี้เราเติมฟิลเลอร์ให้ด้วยใช่ไหมครับ
อืม แล้วก็พี่หมอก็มีแก้ทำทำ
แล้วก็แก้ปลายแต่ว่าพังผืดแล้วเดี๋ยวต้องค่อยๆทำไปนะจะค่อยๆดีขึ้น
ทางผืดอ่ะ อ่าฮะ
แต่แต่พ่อบ้านบอกจมูกสวยนะ
อีก
ดีขึ้น
แหละดูกว่าเก่าเยอะอะ
อ่า
เออ
เมื่อก่อนนี้มันจะเห็นรูไงเวลาเรา
เออ
คนคนมารับมาส่งมีคนขับ
นั่ง
เดี๋ยวจะเล่าว่าคือคนรอบข้างภายในบ้านทุกคนชม
รถ
ถูกต้องไหมฮะทุกคน
ค่ะ
อ่า
บอกว่าเปลี่ยนแปลงจริงๆ ทีนี้เนี่ยเวลามาแต่ละครั้งเนี่ยพี่ลินให้เอ่อจ้างพิเศษให้คนที่เขาช่วยขับรถมาให้
ให้คนขับรถมารับ
คนที่ขับรถมาให้มารับมาส่งเนี่ยเขาว่ายังไงมั่ง
เขาเขาบอกว่า เห็นพี่แต่ละครั้งเขาบอกเออเปลี่ยนไปเยอะก็บอกคือสามวันแรกจะแลดูหน้าบวม
อืม ฮะ
เออ
แต่นี่พอพอเขามามาเห็นเราวันนี้โอ้พี่พี่ดีขึ้นเยอะเลยนะเขาเขาบอกพี่ดีขึ้นเยอะ
อืม อืม
แล้วก็บอกจมูกพี่สวยนะ
เออ
อืม
เขาก็ชมนะ
ครับ
ก็เลยบอกเนี่ย พี่ก็ยังต
ตึงๆอยู่
ึงๆอ่า ตึงๆอยู่อะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็บอกโอ้โหพี่ได้ผลนะ
ได้ผลมาก
ดีเขาบอกคนขับรถยังบอกว่า ดีกว่าพี่ไปผ่าตัดหน้ามาอีกนะ
โอ้อันนั้นนะเป็นห้าหกเดือนกว่าจะเข้าที่นะ
เขาบอกมันคนละอย่างกันเลย
อ่า สุดท้ายนี้พี่ลินก็ให้ข้อมูลให้เรียกว่าแรงบันดาลใจให้บทสรุปให้ข้อคิดให้ในหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งเราแน่ใจเลยว่าเป็นสิ่งดีที่พี่ลินได้ถ่ายทอดออกไปสู่ผู้ชมทางบ้าน
อืม
บทสรุปสุดท้ายเนี่ยอยากให้พี่ลินพูดถึงคนที่นอนอยู่ที่บ้านหลายคนนอนเรียกหน้า หรือกำลังคิดเออครับเขาเรียกว่ากึ่งกึ่งๆอยู่ เอายังไงดีจะไปทิศทางไหนดี จะไปทางนั้นดีไหมอะไรดีไหมอยากให้พี่ลินพูดถึงสิ่งนี้กับให้ผู้ชมทางบ้านได้ลองตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงแบบนี้อีกสักนิดหนึ่ง
ถ้าถ้าดูอย่างนี้ก็อยากให้แบบผู้ชมทางบ้านน่ะเออ
อืม
ตัดสินใจดูแล้วก็ให้เปรียบเทียบ แล้วก็คุณก็ลองดูซิว่า คุณต้องเชื่อใจในคุณหมอด้วย
อืม
ถ้าคุณนั่งดูตรงเนี้ย
ครับ
คุณต้องเชื่อใจตัวเองนะแล้วเชื่อใจคุณหมอด้วย
อืม
แล้วคุณลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเอง
อืม
สุดยอด
อืม
สู้เพื่อตัวเอง
นี
ทำเพื่อคนที่ใกล้ตัวและทำเพื่อลูกที่เรารักด้วย
่ อ่า
ความรู้สึกคือ ถ้าเราถ้าสมมติลูกเราเห็น หรือเพื่อนของลูกเห็นเนี่ยนะ
อืม อื้อหือ
เขาจะยกนิ้วให้
นี
จริ่ง ๆ นะ
โอ้จับมือเลยเนี่ย ใจสู้หรือเปล่า
เออ เอ๊ะ เดี๋ยวเขาบอกว่าทำไมแม่หน้าไม่เหมือนลูกทำไงล่ะเนี่ยทำไม
แต่แต่ลูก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 ชายลูกสาวยังบอกว่าแม่เปลี่ยนเยอะเลยนะ
เปล่า
แม่เสียเยอะ
แม่เปลี่ยน
สวย
เออ
ก่อนนะ
เขาชอบเขาชอบเนาะ
เขาบอกคล้ายๆแบบ คือเวลาเราบางทีเราไปงานเลี้ยงกับลูกบ้างอะไรบ้างเนี่ยเออเขาชวนแม่ไปด้วยอะไรบ้างเราก็ไป
อืม
ลูกก็จะเชื่อมั่นในตัวเองไง
อืม
อืม
แล้วอย่างทำออกมาแล้วมันแบบ มันไม่ดูไม่เหมือนกับทำมันเหมือนกับธรรมชาติอะ
อืมอืม
อืม
อันนี้ไม่ใช่แกล้งพูดแต่พูดจากใจจริง
อืม ดูสิครับว่าธรรมชาติขนาดไหนว่ารอยแผลเป็นอะไรไม่มีเลย นี่เอา
อ่า
ไม่กี่วันนะอ่ะมา
ดูเลยเนี่ยรอยไม่มีรอยเย็บตามแนวไม่มีอะไรเลย
อืม
คือปกติไม่งั้นเอาไปไหน
อืม
อุ๊ย คุณแม่เธอไปผ่าตัดดึงหน้ามาเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ใช่ไหมอ๋อ ดึงมาราคานี้ค่าเป็นรอยตะขาบเย็บอยู่ อันนี้ไม่มีนะครับ ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะบอกให้กับผู้ชมทางบ้านได้ลองตัดสินใจดู แล้วก็ได้เห็นสิ่งดีๆแบบเนี้ยจากพี่ลินนะครับ เป็นสมการในการตัดสินใจ อย่าปล่อยแต่นอนเรียกหน้าครับ แล้วข้อมูลดีๆความรู้สึกดีของพี่ลินเนี่ยครับก็เป็นความรู้สึกที่ส่งตรงไปถึงผู้ชมทางบ้านวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ลินครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นไหมครับผู้ชมทางบ้านครับไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยคือบางคนสงสัยและอยากรู้ว่าเราควรจะเหมาะสมกับอะไรยังไงนะครับถ่ายรูปนะครับหน้าตรงและด้านข้างนะครับ
แบบไหน อืม
ส่งมาในไลน์ข้างล่างนี้ว่าโปรแกรมแบบนี้มีเอ่อ curve แบบนี้ไขมันห้อยแบบนี้มุมปากตกแบบนี้ ถ้าจะใช้แบบไหมละลาย PDO หรือว่าจะเป็นไหมแบบ 10 ปีนะครับของฝรั่งเศสเนี่ย
อืม
ก็ส่งรูปหน้าตรงและด้านข้างมา หรือใครองศาบนหน้าขาดเหลือนิดหน่อย จมูกไม่ได้รูปคางไม่ได้รูป อาจจะนึกไม่ออกว่าเราควรจะแก้ไขประเด็นไหนถ่ายรูปหน้าตรงแล้วส่งมาในไลน์นะครับ
อืม
เดี๋ยวเราแก้ไขปัญหาให้ว่านะครับเราจะโฟกัสให้อันนี้ควรแก้นี้นะ อันนี้ไม่ควรแก้ไม่ใช่คุณคิดอยากจะทำแบบนี้แล้วมันไม่ใช่แบบนั้น
ใช่
ปรากฏว่า 2 อย่างมันไม่ match กัน แล้วมันก็เกิดปัญหาขี่ช้างตับจับตั๊กแตนไม่คุ้มค่ากับงบประมาณที่เสียไป
อืม อืม
นะครับเรียกว่าเราดูดูแลให้ดีกว่า เราดีไซน์ให้ดีกว่ามั่นใจได้นะครับ และที่สำคัญอยู่ในมือของพี่หมอมาศ
อืม
นะครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ เลยที่อยู่ในแขนงตรงนี้นะครับ เรียกว่าคุ้มค่ากับเม็ดเงินนะครับ แล้วก็จะได้แบบว่าตั้ง budget ได้นะครับบางทีเราไม่ทราบเราก็ประมาณไม่ถูก
อืม
เผื่อเราดีไซน์ไปแล้วเนี่ยอีกสัก 3 4 5 เดือนคุณอาจจะทำนะครับ
อืม
ก็ไม่ลำบากเกินไป
ใช่
ไม่ไปทำให้ครอบครัวมีปัญหาในเรื่องการใช้จ่ายนะครับเราจะคำนึงสิ่งที่ได้ประโยชน์แบบสูงสุดนะครับอ่ะวันนี้นะครับถึงท้ายรายการแล้ว
ถูกต้อง อืม อ่า
ต้องขอขอบคุณกับสปอนเซอร์ใจดีที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ กับโครงการ The Royal Residence อัครสถานที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะครับ เรียกว่าเรียกว่าโครงการหมู่บ้านที่ละเอียดอ่อนในการออกแบบและดีไซน์ รวมถึงอุปกรณ์ก่อสร้างทุก ๆ อย่างเนี่ยเขาเรียกว่าคัดสรรมาเพื่อตอบโจทย์ของคุณนะครับ ใกล้กับนะครับสมาร์ทคลินิกนะครับอยู่ตรงแยกถนนเกษตร เอ่อถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนานะครับจากมอเกษตรประมาณ 15 นาที หรือสังเกตต่อหม้อ 131 และแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ต้อง
โรงพยาบาลไทยจักษุ
อ๋อขอบคุณ ครับผมศูนย์เลสิกนะครับที่นะครับแก้ไขปัญหาสายตาสั้นนะครับที่เรียกว่า โอ้โห เบื่อหน่ายมากนะครับ อันนี้แก้ไขได้นะครับที่ไทยจักษุนะครับอยู่ตรงพระราม 3 รวมถึงใครที่อยากจะกลับไปรีวิวดูรายการนะแหมไปเปิดใน YouTube ไม่ยากเลยหาคำว่าเป้พิรยุทธ์หรือหมอมาศไม้ประเสริฐ จะพบทุกทุกเรื่องราวในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับตั้งแต่อ้วนไม่มีสาเหตุ
อืม
แพ้อาหารแฝงที่ทำให้เกิดสิวนะครับ รวมถึงปัญหาผมบางผมร่วงนะครับ ไขมันส่วนเกินเรามีการขจัดเซลลูไลท์มีการแก้ไขปัญหาทุกเรื่องรวมถึงคลิปร้อยไหมแบบ 10 ปี ผลตอบรับนะครับ ความ success นะครับ ใครที่อยากจะไปรีวิวดูไปเปิดดูได้ หรือไปหาใน Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของ Smart Clinic w w w smartclinic com นะครับ smartclinic com แล้วก็นะครับไปดูเลยสามารถคอมเมนต์นะครับ
อืม
หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่ Smart Clinic ได้กับเบอร์ต่างๆ ที่ขึ้นอันนี้ วันนี้เราทั้งสอง ขอลาไปเพียงเท่านี้ ติดตามได้ใหม่ครับกับรายการ Smart Lifestyle นะครับ วันนี้เราทั้งสองลาไปก่อน พี่หมอมาศไม้ประเสริฐ เป้พีระยุทธครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ